มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ขวัญอุสามณี พูดถึงคุณแม่ของแตงโม ให้สัมภาษณ์ล่าสุดค่ะ หลังจากก่อนหน้านี้ คุณแม่พนิดาศิระยุทธโยธิน คุณแม่ของแตงโมนิดา ดาราสาวที่กลายเป็นปริศนาจากเหตุการณ์พลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ท่ามกลางสังคมที่ยังคงสงสัยและคาใจในหลายประเด็นนะคะ ซึ่งต่อมาคุณแม่ได้โฟนอินให้สัมภาษณ์ผ่านรายการเป็นเรื่องใหญ่ของช่อง JKN 18 เปิดใจถึงสาเหตุขอทนายตั้มษิทราอย่ายุ่งเรื่องของลูกสาว เนื่องจากไม่รู้จักทนายตั้ม ซึ่งที่ผ่านมาเห็นแต่ในทีวี จึงจะไปจ้างเขาได้ยังไง แต่กับทนายกฤษณะเราเองรู้จักกันมาก่อนแล้ว ส่วนเรื่องในโซเชียลที่ตอนนี้มีคนตำหนิต่อว่าคุณแม่ค่อนข้างเยอะมากนั้น ด้านคุณแม่แตงโมเผยว่าปล่อยผ่านค่ะ คุณแม่ไม่สนใจค่ะ ใครก็ว่าคุณแม่ได้ คุณแม่ดังขึ้นมาแล้ว และเป็นคุณแม่ดารา ถ้าลูกไม่จากไปคุณแม่ก็ยังไม่ดังหรอกค่ะ พอตอนนี้มีลูกเป็นดาราไปไหนคนก็ต้องจำได้ ไปห้างก็มีคนมาขอถ่ายรูปเต็มไปหมด ปล่อยผ่าน ใครเขาต่อว่าเราอย่าไปสนใจค่ะ ต่อว่าหยาบแค่ไหนก็ไม่ได้ยิน ไม่ได้อ่านสักอย่าง คุณแม่ไม่ใช่คนอ่านโซเชียลนะคะ แต่ว่าดูทีวีอย่างเดียวค่ะ ซึ่งหลังจากที่คุณแม่ของแตงโมได้โฟนอินให้สัมภาษณ์ผ่านรายการ เป็นเรื่องใหญ่ของช่อง JKN 18 แล้วนะคะ ทางด้านนางเอกสาว ขวัญอุสามณีออกมาโพสต์คำพูดของคุณแม่แตงโม ที่ได้ไปให้สัมภาษณ์ช่วงหนึ่งว่า คุณแม่ไม่สนใจค่ะ ใครก็ว่าคุณแม่ได้ คุณแม่ดังขึ้นมาแล้วไง แม่ดารา ถ้าลูกไม่จากไปคุณแม่ก็ยังไม่ดังหรอก พอมีลูกเป็นดารา ไปไหนคนก็จำได้ ไปห้างก็มีคนมาขอถ่ายรูปเต็มไปหมด ปล่อยผ่านจะต่อว่าเรายังไงก็ได้ แต่อย่าไปสนใจ ขวัญอุสามณีพูดถึงคุณแม่ของแตงโมหลังให้สัมภาษณ์ล่าสุด ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ